สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาดูเป็นตัว Toyota Revo Z Edition นะครับ 2.4 Z Edition ปี 2021 เลยนะครับ ปีใหม่ๆ หน้าหมูป่าโครเมียมหล่อๆแบบนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะตัวรถนะครับ อย่างที่เห็นนะ เป็นสีขาวเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบเลยนะครับแลกเกอร์เงาๆแบบนี้นะ เห็นไหมสวยมากๆเลย สภาพดีมากๆนะครับ ดูกระจังหน้านะ เป็นหมูป่าโครเมียมนะ เห็นไหมตรงกลางนี่จะเป็นดำ piano black นะครับสีดำ piano black นะครับโลโก้โครเมียมนะครับไฟเป็นไฟฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลย นะครับผมนี่ที่สวยนะเขี้ยวหล่อๆแบบนี้นะหล่อๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะไม่ต้องห่วงนะนี่นะครับด้านข้างเนี่ยเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบเลยนะครับ Revo Z Edition เนี่ยเขาจะมี โป่งมาให้นะครับคมกริบเลยเห็นไหม นะครับที่สวยเลยเห็นไหม นะครับแต่งลงแต่งล้อล้อไม่ล้นแน่นอนรับรองว่าล้อไม่ล้นแน่นอนนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับผม นะครับไฟสวยๆหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับเหลี่ยมสันด้านข้างคมกริบเลยขอบประตู นะครับ นี่นะ ด้านข้างมุมตรงสวยๆนะด้านข้างมุมตรงบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผม นะครับล้อมาดูล้อหน่อยนะครับล้อมันล้อแม็กอลลอยนะ ล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงาน Toyota นะครับดิสเบรกนะครับหน้านะครับด้านหลังก็เป็นดัมเบรกนะครับผมแบบนี้ยางนะครับเดี๋ยวผมดูให้ นะครับ ล้อเป็นขอบ16นะครับยางปีอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งยางปี23นะครับสัปดาห์ที่33ปี23นะครับยางปี23เนี่ยสวยนะครับไอ้ตรงนี้รอยเปื้อนๆนะรถเข้าใหม่อาจจะมีเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับเดี๋ยวขัดให้ใหม่นะครับ ปีกนกสวยสวยงามนะมีการฉีด การสนิมให้เพิ่มเติมให้ไปนะครับกระจกมองข้างนะครับสีดำนะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีตัวรถนะครับแล้วก็มี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับที่จับเปิดประตูเนี่ยเป็นสีดำนะครับฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากติดใหม่ก็ได้นะครับว่ารับรถลูกค้าอยากติดใหม่ได้เหมือนกันนะครับกระจก Toyota ทุกบานนะ นี่กระจก Toyota ทุกบานเห็นไหม นะครับผมให้ดูด้านหน้าด้วยนะครับกระจกบานหน้านี่สำคัญ นะครับ นี่เห็นไหม แสงน้องแสง แสงอ่ะลบให้นี่ Toyota นะครับกระจกเดิม Toyota ทุกอันนะแล้วนี่มีกล้องหน้ารถให้เห็นไหม นะครับกล้องบันทึกหน้ารถนี่แถมให้เลยนะครับผม อ่ะไปดูภายในกันหน่อย ภายในสวยๆกว้างขวางนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้มันแคบเปิดได้นะ นี่กว้างเลยนะครับเปิดแคบออกมาก็จะกว้างเลยนะครับ เบาะหน้าเนี่ยจะเป็นเบาะสีดำนะครับแต่เป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าสีดำนะครับนุ่มๆแบบนี้นะครับ แต่จะดูมอๆหน่อยเพราะว่ามันรถเข้าใหม่นะเพราะรถเข้าใหม่เลยผมเอามาถ่ายเป็นคนแรกนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับสวยๆเลยจะภาพสภาพตอนลูกค้ารับรถเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้แน่นอนนะครับสีจะสวยสดคืนค่าป้ายแดงให้ได้มากที่สุดเนาะนะครับที่นั่งเบาะหลังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับตรงนี้เป็นเบาะหนังนะครับนุ่มนุ่มมากๆเลยดูดิโอ้โหไงนั่งสภาพที่สวยนะแบบนี้ นะ สวยๆเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรื่องหน้าจออะไรต่างๆนานาผมพาไปดูฝั่งโน้นนะครับ ให้ดูพวกน็อตก่อนนะครับน็อตยังไม่เคยถอดนะ น็อตประตูแคปนะครับไม่ถอดนะเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับน็อตต่างๆไม่เคยถอดนะ เดี๋ยวผมแงะให้ดูนี่นะครับรถมือสองนะครับลูกค้าต้องแงะตรงนี้นะครับดูเม็ดอาร์คนะครับรอยเชื่อมจากโรงงานหุ่นยนต์จากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับแบบนี้นะครับรอยเชื่อมจากหุ่นยนต์จากโรงงาน นะครับสวยหมดเลยนะครับหมดจดหมดจดนะนี่ แงะจุดยังไงเราก็ต้องแงะนะรถมือสองนะครับดูให้หมดนะครับว่ามีการชนหนักไหมมีการซ่อมประตูอะไรอย่างนี้ไหมนะครับคันนี้สวยงามนะครับไม่มีชนหนัก นะครับ รถเข้าใหม่นะครับสภาพแบบนี้นะครับถือว่าสวยเลยนะเอาจริงๆคือล้างแล้วมาก็เรามาขายเลยนะแต่ว่าตอนลูกค้ารับรถอ่ะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เราไม่ปล่อย สภาพที่มีฝุ่นอะไรอย่างนี้ไปให้ลูกค้าแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรา ทีมช่างของเราจัดการนะครับ ล้างให้นะครับเก็บงานให้ นี่สวยสวยกว่านี้แน่นอนนะครับผมแบบนี้ สวยกว่านี้แน่นอน นะไม่ต้องเป็นห่วงอ่ะสวยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ Revo เนี่ยขนาดเป็นตัวเตี้ยนะ Z Edition ก็จะได้นี่นะช่องแอร์เนี่ยที่เก็บของ นะครับมี2เก๊ะ นะครับเก๊ะเก็บของ นี่นะเห็นไหม นะครับ สมุดอะไรยังอยู่หมดนะครับคู่มืออยู่ครบหมดนะครับตรงนี้ นะครับเป็นรถปี21นะครับรถไม่ใช่รถเก่านะรถใหม่ที่สวยเลยเห็นไหม นะครับโดยรวมถือว่าสวยมากๆนะครับผม นี่ นะครับบอกเลยว่าราคาเบามากๆนะครับป้ายแดงนี่ คันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 700,000 นะถ้าป้ายแดงเนาะนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าราคาเท่าไหร่รับรองว่าว้าวแน่นอนนะครับ นี่นะครับด้านข้างเนาะเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆไม่มีชนหนักนะไม่มีรอยชนหนักอะไรเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่นะครับผมก็สวยๆเนาะนะครับไฟก็เป็นไฟหลอดเลยแหละนะครับผมไฟหลอดนะครับก็จะเป็นตัวเตี้ยเนาะแล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นกันชนเนาะกันชนเป็นโครเมียมสวยๆ นะครับ โลโก้ Hilux Revo เป็นโครเมียมนะครับโลโก้ Hilux นี่นะครับสวยๆนะครับไฟเบรกอยู่ตรงนี้นะครับไฟเบรก อยู่ที่ฝากระโปรง นะครับที่จะเปิดประตูเป็นสีดำด้านนะครับผมอ่ะเปิดมาดูหน่อยนะครับ นะครับดูน็อตต่างๆนะนี่เดิมๆ นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับผมสวยๆเลย นะครับไล่มาดูฝั่งนี้นะครับเดิมๆ นะครับ นะ ไม่มีรอยชนหนักรอยแก้งานนะครับเป็นรอย เชื่อมจากโรงงานทั้งนั้นนะครับสวยๆนะครับ รถไม่มีชนหนัก นะครับแม็กไลเนอร์นะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับสวยๆเลย นะครับผม มาดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมสวยไหม นะครับเงาวับเลยนะเป็นสีแลกเกอร์ที่สวยนะครับ นะครับสีแลกเกอร์ที่สวยนะครับล้อนะครับล้อเป็นล้อแม็กอลอยนะครับด้านหลังจะเป็นดิสเบรกนะครับผมนี่โครงสร้างที่สวยนะเห็นไหม นะครับคัสซีที่สวยนะครับเลขคัสซีนะครับตรงนี้แคปหน้าจอไปตรวจประวัติได้นะครับประวัติศูนย์ นะครับผมนี่นะครับ ต่างๆนะครับดูได้ทุกจุดนะ สวยมากๆนะครับสวยมากๆใครที่กำลังมามองหารถใช้งานคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับผมรถใช้งานนะครับผู้รับเหมาเนาะซื้อไปให้ลูกน้องขับหรือว่าขับพาลูกน้องไปทำงานนะครับหรือบางคน วัยรุ่นคนไหนอยากได้รถคันแรกก็เหมาะนะครับเป็นรถกระบะคันแรกเนาะ นะครับวัยรุ่นคนไทยก็ยังไงก็รถกระบะก็น่าจะเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วเนาะ นะครับผมตรงนี้อ่ะ จับเปิดประตูในสีดำตรงนี้แหละนะครับเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับให้ดูแคปเหมือนกันหมดเลย นะครับนี่มกนะครับ การแผ่นที่แบบ บอกค่าลมยางต่างๆนี่ครับจากโรงงานเขาให้มานะครับก็เติมได้เลย เปิดไม่ได้ตรงนี้เป็นติดอะไร ล็อกอยู่หรือเปล่า เห็นไหมนะครับเปิดมาแล้วนะครับสวยๆเห็นไหม นะครับกว้างขวางนะบอกว่ากว้างขวางนะครับผมอ่ะ ก่อนที่จะไปข้างในรถก็ดูประตูก่อนนะครับประตูเป็นสีแบบสีดำนะครับแล้วก็เนี่ยที่วาง ตรงนี้จะเป็นผ้าเนาะนุ่มๆนะครับที่วางแขนนะครับผมแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับออโต้ด้านคนขับระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับผมอันนี้ปรับกระจกไฟฟ้านะครับมีให้เนาะนะครับผมนี่ก็สวยๆนะครับรูน็อตต่างๆนะนี่ นะครับน็อตประตูแคปนะครับสวยๆนะไม่มีรอยถอดนะไม่มีรอย กุญแจไขอะไรนะนะครับแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับผมเรามาดู นี่กันก่อน นะครับให้ดูกันอย่างละเอียดนะนี่ นะครับนี่น็อตต่างๆไหมนะครับเดิมๆนะครับผมนี่ นะครับเม็ดอาร์คนะครับรอยหุ่นยนต์จากโรงงานนะรอยเชื่อมนะครับโดยหุ่นยนต์ที่โรงงานเขานะครับมันจะขึ้นรูปมันเป็นแบบนี้นะจะต้องมีเม็ดอาร์คแบบนี้นะ ครับที่สวย นะครับนี่ นะ ขึ้นรูปจากโรงงานที่สวยแล้วก็เนี่ยตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อดูว่ามีการชนหนักหรือเปล่าเนาะเราต้องดูนะครับผมบางคนซื้อรถมือสองเนี่ยไม่ดูตรงนี้ถือว่าต้องดูนะเป็นอันตรายนะครับผมต้องดู นะครับนี่เห็นไหม นะครับ รอยเดิมๆนะครับ นี่นะครับก็เรียกว่าเม็ดอาร์คนะครับ เป็นรอยเชื่อมของโรงงานนะครับผมก็ ให้ดูตรงนี้ไปโอเคนะครับสวยๆนะครับถือว่าผ่านนะครับผมไม่มีชนหนักนะ ครับโครงสร้างเราเน้นที่โครงสร้างเป็นหลักนะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรงนั้นเราที่เราเน้นเนาะนะครับเราจะเน้นตรงนั้นนะครับผมนี่ใช้งานสวยๆงามๆแบบนี้นะครับผมโอเคนี่เบาะหลังเนาะ นะครับเบาะหลังจะเป็นหนังนะครับเบาะข้างหน้าจะเป็นเบาะผ้าเนาะที่พิงตรงนี้จะเป็นเบาะเป็นผ้านะครับก็นุ่มดีนะครับนุ่มดีสบายนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเรามา ขึ้นไปนั่งสตาร์ทเครื่องดูดีกว่านะครับก่อนจะขึ้นไปก็พวงมาลัยนะครับ3ก้านเนาะ นะครับ3ก้านเป็นพวงมาลัย3ก้านตัวนี้จะเป็นตัวแบบเขาเรียกว่าตัวเริ่มต้นเลยแหละนะครับของกระบะเนาะ นะครับเนื่องจากเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะนะครับเราก็เหยียบเบรกนะครับเหยียบคลัตช์ นะครับผมแล้วก็สตาร์ทนะครับผมนี่กุญแจอยู่ตรงนี้นะ ก่อนสตาร์ทเราดูเกียร์ว่างเลยนะครับผมนี่เกียร์ว่างแล้ว นะครับผมเลขไมล์นะครับก็ไม่ได้เยอะนะ 81,000 โลนะนี่เลขไมล์แท้นะครับเอาเลขคัสซีตะกี้ที่ผมถ่ายให้ นะครับผมไปแคปหน้าจอแล้วก็ไปตรวจจากลงกับโชว์ศูนย์ได้เลยนะครับผมนะครับเลขไมล์แท้นะครับเข้าศูนย์ทุกระยะนะอันนี้ นะครับประวัติศูนย์หมดนะครับไปเช็คประวัติได้นะครับ นี่นะครับหน้าจอกลางเห็นไหมสวยๆแบบนี้ นี่นะครับหน้าจอกลางเนาะ นะครับเลือกภาษาไทยนะครับมีหน้าจอให้แบบนี้อันนี้ก็จะไม่ถือเป็นตัวเริ่มต้นหรอกครับเพราะมันได้เป็นหน้าจอมาเนาะ นะครับเป็นหน้าจอมาแบบนี้นะครับแอร์นะครับแอร์มันมือหมุนแบบนี้นะ นี่นะครับเชื่อมต่ออะไรได้บ้างนะครับนี่นะครับวิทยุบลูทูธนะเห็นไหม นะครับ Android Auto นะครับผม Apple CarPlay ต้องเสียบสายตรงนี้ นะครับจะเป็น Apple CarPlay นะครับเสียบสายแล้วก็มี USB-A ให้นะครับผมอันนี้สั่งการด้วยเสียงต่างๆนานานะครับก็ถือว่าให้สวยอยู่ นะครับผมตรงนี้ เกียร์ออโต้นะครับขับสบายแน่นอนเอ้ยเกียร์ธรรมดานะครับผมขับสนุกแน่นอนนะครับผม แล้วก็นี่เบรกมือแบบสายนะเบรกมือจะเป็นแบบมือสายนะครับที่วางแก้วเนาะคอนโซลก็ สวยๆมินิมอลนะครับแล้วก็ดูสวยงามนะครับผมคอนโซลด้านหน้านะครับผมตรงนี้ก็ยอมรับว่าเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะเนื่องจากเป็นรถตัวเตี้ยเนาะตัวเตี้ยก็จะให้ ออปชั่นมาน้อยกว่าตัวสูงแหละนะครับแต่ก็เป็นรถเริ่มต้นของวัยรุ่นคันหนึ่งได้นะผมว่า เนี่ยนะครับฟรีดาวบอกเลยว่าผ่อนสบายๆนะครับฟรีดาวผ่อนสบายๆมาดูไฟในตัวรถกันหน่อยนะครับผม นะครับผม นี่ไฟในตัวรถนะ นี่ นะครับติดดีอยู่หมดนะแล้วก็เนี่ยใส่แว่นตาหน่อยนะครับขับรถนะครับ ก็มีให้หมดนะครับผมไม่บังแดดนะไม่ได้มีกระจกให้นะครับ มีให้คนด้านข้างแบบนี้นะครับแต่งหน้าได้นะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ไฟติดหมดทุกอันนะครับก็ถือว่าสวยงามมากนะครับสำหรับการเป็นรถใช้งานนะครับผมผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะรถใช้งานได้นะครับเป็น กระบะหลังกว้างขวางเนาะนะครับแล้วก็ขนลูกน้องได้นะครับตรงข้างหลังนะครับส่วนใครอยากได้เป็นรถคันแรกนะครับสำหรับวัยรุ่นเนาะอยากมีรถกระบะขับคันแรกก็นี่ได้เลยนะครับแบรนด์หลักนะครับใช้งานกันได้ยาวๆนะครับเลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะมากนะครับอย่างคันนี้ป้ายแดง น่าจะถึง 700,000 นะหรือไม่ก็699อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับก็ประหยัดไปผมบอกเลยว่าประมาณ 50% เลยแหละนะครับผมเดี๋ยวผมมาบอกราคาตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู ห้องเครื่องก่อนนะห้องเครื่องเขาเป็นยังไงกันบ้างนะห้องเครื่องกันนะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ4สูบนะครับ layer วางหน้าขับหลังปกติทั่วไปนะครับผมเทอร์โบอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ นะครับเทอร์โบอยู่ครบหมดนะครับห้องเครื่องแห้งๆนะครับเครื่องยนต์แห้งๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มอะไรเลยนะครับสีสวยเลยนะครับนี่พัดลมแยกออกมานะเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับผม ติดอยู่กับหม้อน้ำนะครับฝากระโปรงนะครับยังไม่มีรอยแกะนะไม่มีชนหนักแน่นอนแบบนี้นะครับผมเนี่ยไม่มีรอยชนด้านหน้าหนักๆแน่นอนเนี่ยนะครับฝากระโปรงยังไม่เคยถอดนะครับเดินคานเดิมๆนะ คานเดิมๆจากโรงงานนะครับสีแบบลื่นๆแบบนี้เนาะนะครับเป็น สีจากโรงงานแน่นอนนะครับคานด้านหน้าก็เดิมๆเลยนะครับสีสวยนะครับแผ่นเพจนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นะแคปหน้าจอไปตรวจสอบอะไรได้หมดนะครับแท้ๆนะครับคานเดิมๆหมดนะ ครับฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่สวยนะครับสีฝากระโปรงถือว่าเดิมๆเลยจากโรงงานนะสีขาวทั่วเลยนะครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะครับแผ่นเก็บเสียงกันความร้อนนะครับอยู่ในสภาพที่สวยนะครับยังอยู่สภาพที่สวยงามใช้ได้อยู่นะครับผมหม้อลมเบรกนะครับปั๊มเบรก ABS นะครับผมเนี่ยนะ อุปกรณ์คืออยู่ครบหมดเลยนะครับสวยห้องเครื่องถือว่า ถ้าเปอร์เซ็นต์ก็ผมให้ก็เกิน 90% แหละครับนะครับผมจะพูดว่า 100% มันไม่ได้เพราะเป็นมือ2นะครับแต่บอกว่าให้เกิน 90% นะครับถือว่าห้องเครื่องที่สวยนะครับตรงนี้นะสวยงามมากโอเคเดี๋ยวมาชมราคาดีกว่าว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับคันนี้จะสนนราคาอยู่เท่าไหร่นะครับผมภายนอกห้องเครื่องนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ Toyota Revo Z Edition นะครับตัวเตี้ยนะครับคันนี้นะครับมาในราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ 399,000 บาทได้ปี 21 เลยนะไม่ใช่ปีเก่านะรถปีใหม่เลยนะครับยางนี่โหบอกเลยยังสวยอยู่แล้วก็เป็นปี 23 นะทุกอย่างใหม่ๆหมดเลยนะครับผมมันราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะครับใครมีเครดิตดีนะครับใช้แค่เพียงบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะครับบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะครับมารับรถกลับบ้านไปได้เลยนะครับผม นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับซื้อสดก็ได้นะครับจัดได้หมดนะครับผมถ้าใครสนใจโทรหาเซลล์นัดได้เลยที่เบอร์ 0655962297 นะครับ 0655962297 เซลล์นัดยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้ผมลืมถ่ายทรงไหนนะครับก็โทรมาส่วนตัวนะครับผมให้ผมถ่ายให้ก็ได้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ